ข้าวซอยเนื้อตุ๋น ข้าวซอยเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ซาร่าชอบมากค่ะ แล้วก็ยังไม่เคยทำเลย ครั้งนี้เป็นครั้งแรก และต้องบอกเลยว่าพริกแกงข้าวซอยที่ซื้อมาค่ะ ไม่ผิดหวังจริงๆเลย ซาร่าจะผัดหัวกะทิกับพริกแกงจากนั้นใส่เนื้อที่เราตุ๋นไว้ ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาลอ้อย น้ำตาลมะพร้าว ตุ๋นสักครู่หนึ่งก็จะใส่หางกะทิค่ะ จากนั้นชิมรสตามชอบ เพิ่มสีสันให้ความสีจัดจ้าน ด้วยกับซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วหวานค่ะ เมื่อเราตุ๋นได้ที่แล้วให้เราต้มเส้น เป็นเส้นหมี่ไข่ ใครชอบหมี่กรอบให้นำหมี่กรอบไปทอดกรอบๆในน้ำมัน จากนั้นนำพริกป่นผัดกับน้ำมันค่ะ จัดเสิร์ฟแบบนี้เลย แกล้มกับผักกาดดองและหอมแดงซอย บีบมะนาวเล็กน้อยค่ะ เป็นอันเรียบร้อยเมนูข้าวซอยครั้งแรกของซาร่าประทับใจมากๆเลยค่ะ